สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ไฟหน้า แอล อี ดี Projector พร้อม Daytime Running Lamp จุดนี้ก็เป็นแบบ Daytime เช่นเดียวกันนะครับ มี สอง จุดเลย ด้านล่างก็เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวเฮืองอำพันทำให้รถมีความหรูหราและก็สปอร์ตมากๆเลย ก็จะเป็นล้อแม็ก อัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ สีเงิน บันไดถูกติดตั้งจากโรงงาน ก็คือระบบ Blind Spot นะครับ เตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนั่นเองนะครับ ระบบเปิดประตูเป็นแบบ Smart Keyless นะครับตัวนี้ มือจับฝาท้ายเป็นแบบโครเมียม ตัวนี้จะเป็นกล้องเนาะ กล้องมองหลังครับพวงมาลัย multifunction ปรับได้สี่ทิศทางนะครับ หุ้มหนังเลย มาพร้อมหน้าจอ เจ็ด นิ้ว